สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการรัฐบาลเล่าเรื่องกับทีมนารีสโมสรเช้านี้ดิฉันรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ ขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า สักนิดนึงนะคะทางศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษเขาแจ้งมาว่าในช่วงปลายเดือนนี้สถานการณ์ฝุ่นที่มีปัญหามากในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและพื้นที่ในจังหวัดทางภาคเหนือสถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็พอเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มรูปแบบปัญหานี้ก็น่าจะคลี่คลายนะคะส่วนการดำเนินการของทางภาครัฐอย่างเช่นเรื่องของการทำฝนหลวงนะคะปฏิบัติการฝนหลวงนั้นทางกระทรวงเกษตรได้เตรียมความพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะเพียงแต่ว่าในพื้นที่ที่ขอรับฝนหลวงมานั้นบางครั้งปฏิบัติการไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่เหมาะสมเช่นความชื้นสัมผัสเฉลี่ยระดับปฏิบัติการที่มีค่าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ทำฝนหลวงไม่ได้นะคะหรือว่าอากาศมีเสถียรภาพส่งผลให้เมฆไม่ก่อตัวในพื้นที่เป้าหมายอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการทำฝนหลวงแต่ถ้าสภาพภูมิอากาศพร้อมแน่นอนล่ะค่ะว่าทีมฝนหลวงออกดำเนินการแน่นอนนะคะ และในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะนอกจากปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า แล้วและสิ่งที่มาควบคู่กับฤดูร้อนก็คือปัญหาน้ำแล้งและไฟป่าซึ่งทางดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ได้มอบกรอบแนวทางการปฏิบัติการฝนหลวงให้มีความยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของสภาพอากาศและความต้องการน้ำของแต่ละพื้นที่ณขณะนี้นะคะทางกรมฝนหลวงเนี่ยมีอากาศยานทั้งหมด สามสิบ ลำเป็นของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเอง ยี่สิบสี่ ลำและจะทำงานควบคู่ไปกับอากาศยานของกองทัพอากาศอีก หก ลำนะคะทีนี้นอกจากแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า และหมอกควันแล้วเนี่ยปัญหาภัยแล้งแนวทางการแก้ไขที่กรมฝนหลวงจะเข้าไปมีบทบาทสำคัญก็คือการเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆของประเทศค่ะก็จะเป็นแผนดำเนินการยาวไปเลยนะคะตั้งแต่มีนาคมถึงกันยายนปีนี้ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องการแจ้งข้อมูลและขอฝนหลวงก็โทรไปที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ได้เลยค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำกันนะคะต้นเหตุของปัญหา PM สองจุดห้า เรื่องหนึ่งก็มาจากการเผาป่าไม่ว่าจะในพื้นที่ไหนเพราะฉะนั้นทางกรมอุทยานแห่งชาติเขาฝากเตือนมาเลยค่ะว่าห้ามเผาป่าทั้งในเขตอุทยานวนอุทยานสวนพฤกษศาสตร์สวนรุกขชาติห้ามเด็ดขาดค่ะโทษหนักมากนะคะจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีหรือปรับ สี่แสน ถึง สองล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าพบเหตุเผาป่าหรือแจ้งเบาะแสโทรไปที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะคะ สิบ มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน ไปจองการใช้สิทธิ์กันหรือยัง สิทธิ์ทั้งหมดสำหรับประชาชนทั่วประเทศในครั้งนี้มี ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ เมื่อวานตอนเช้าดิฉันเข้าไปเช็คเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสามพัน สิทธิ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครฟังแล้วปรึกษาคนในครอบครัวและวางแผนให้ดีนะคะ จะได้จองใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ วิธีการจองก็เข้าไปที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันเหมือนเคยละค่ะ แต่ต้องจองการใช้สิทธิ์อย่างน้อย สาม วันล่วงหน้านะคะและในช่วงสงกรานต์ก็คงจะเป็นเหมือนทุกๆปีละค่ะที่พวกเราจะเดินทางกลับภูมิลำเนา ในปีนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดจองตั๋วล่วงหน้านะคะ จองที่นั่งรถไฟกลับบ้านจองล่วงหน้าได้ สามสิบ วันค่ะ เช่น ถ้าต้องการเดินทางในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ก็จองตั๋วได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ สามช่องทางในการจองตั๋วล่วงหน้านะคะ คือไปที่สถานีรถไฟ หรือจะโทรจองกับหมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ หรือจะจองผ่านแอปพลิเคชัน D-Ticket หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดีทิคเก็ต ดอท เรลเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ค่ะ ถ้าจองผ่านแอปหรือว่าเว็บไซต์ก็จะต้องจ่ายเงินล่วงหน้านะคะ ไม่ว่าจะผ่านเครดิตการ์ดหรือว่าบัตรเดบิตที่ต้องให้จ่ายล่วงหน้า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาคือจองแล้วไม่เดินทาง ก็ทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นเสียสิทธิ์ได้ เรียนให้ท่านผู้ฟังเข้าใจระบบของทางการรถไฟด้วยนะคะยังอยู่กับการท่องเที่ยวทางรถไฟอีกสักนิดนึงค่ะ ทางรฟท.แนะนำเส้นทางรถไฟข้ามโขงเที่ยวลาว ราคาตั๋ว ยี่สิบ บาทค่ะ จากสถานีรถไฟหนองคาย ข้ามไปฝั่งลาวไปลงที่ท่านาแล้ง มีวันละสี่ขบวนนะคะ จากหนองคายไปถึงท่านาแล้งคือออกจากหนองคาย เจ็ดโมงครึ่ง ไปถึงฝั่งลาว เจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ และถ้าอยากจะกลับก็ท่านาแล้ง สิบโมงมาถึงฝั่งหนองคาย สิบโมงสิบห้า แล้วก็มีในช่วงบ่ายด้วยอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ และในระยะต่อไปค่ะ จะขยายปลายทางถึงท่าคำสวัสดิ์อยู่ในเวียงจันทร์ค่ะ ไทยลาวใกล้นิดเดียวนะคะ ต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีค่ะ เป็นการอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกาให้ผู้ประกอบการเช่าซื้อรถยนต์ และการให้เช่าแบบ leasing ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่มเติมจากเดิมที่อยู่ภายใต้การดูแลของสคบ ซึ่งดูแลเฉพาะเนื้อหาของสัญญาเช่าซื้อเท่านั้น แต่ไม่ได้ดูแลเรื่องของความเป็นธรรมของอัตราดอกเบี้ย ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ไม่มีหน่วยงานไหนกำกับดูแลเรื่องอัตราดอกเบี้ยทำให้ผู้ประกอบการเช่าซื้อบางรายเนี่ยไปคิดดอกเบี้ยราคาแพงกับประชาชน นำไปสู่ปัญหาภาระหนี้สิน ตัวเลขในไตรมาสที่สองของปี สองห้าหกห้า นะคะ มียอดหนี้คงค้างธุรกิจการเช่าซื้อและการให้เช่าแบบ leasing มูลค่ายอดหนี้นะคะ รวม หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสาม ของหนี้ครัวเรือนทั้งประเทศ ดังนั้นเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน จึงได้ออกกฎหมายให้ผู้ประกอบการเช่าซื้อรถยนต์และลิสซิ่งเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็จะไปกำหนดให้ผู้ประกอบการจะต้องส่งรายละเอียดในการคำนวณเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย ค่าบริการต่างๆ ส่วนลด และข้อมูลอื่นๆ ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยทราบนะคะ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีอำนาจที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ในการคำนวณอัตราค่าบริการรายปีให้ผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นปัญหาการคิดดอกเบี้ยโหดที่ไม่เป็นธรรมจะต้องหมดไป เพราะตอนนี้มีธนาคารแห่งประเทศไทยมาดูแลในเรื่องของการคำนวณดอกเบี้ย ในขณะเดียวกันเรื่องของความเป็นธรรมรายละเอียดของการทำธุรกรรมเช่าซื้อก็จะมีสคบเป็นคนกำกับดูแลค่ะ มาสู่เรื่องของการสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหันมาปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ เพราะว่ามีมูลค่าสูงแล้วก็ดีกับสุขภาพทั้งผู้บริโภคแล้วก็คนปลูกนะคะครม.อนุมัติโครงการส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิตข้าวรักโลก บี ซี จี Model ค่ะ เพราะว่าการจะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นั้นมันมีต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ชาวนาในหลายพื้นที่ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจยังคงปลูกแบบใช้สารเคมีอยู่นะคะ ทีนี้เพื่อให้เกิดแรงจูงใจมาปลูกแบบรักโลกให้มากขึ้น โครงการข้าวรักโลกนี้จึงเกิดขึ้นจากกระทรวงเกษตรนะคะ และคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบกรอบงบประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายแก่ชาวนานะคะ ในการจัดหาปัจจัยการผลิตและเครื่องจักรกลการเกษตรตามความต้องการของศูนย์ข้าวชุมชน สองร้อยเก้าสิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศค่ะ ที่เขาได้ขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าวไปแล้วนะคะ เป้าหมายของโครงการข้าวรักโลก หรือว่าส่งเสริมให้ศูนย์ข้าวชุมชนมาทำนาแบบประณีตนะคะ ใช้ระบบชีวมวลชีวภาพ ใช้จุลินทรีย์ลดละเลิกการใช้สารเคมี เรียกว่าทำนาแบบยั่งยืน ทางกระทรวงเกษตรตั้งเป้าหมายพื้นที่ดำเนินการไว้ที่ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ไร่ค่ะปิดท้ายด้วยภารกิจท่านนายกรัฐมนตรี วันเสาร์นี้ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดสงขลาและยะลาค่ะ ที่สงขลาจะไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ส่วนยะลาในช่วงบ่ายจะได้พบปะกับผู้นำดาวะและผู้เข้าร่วมบรรยายธรรม เพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนสำคัญของพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการรัฐบาลเล่าเรื่องกับทีมนารีสโมสร